สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและพี่น้องทุกคนฮะ เย็นย่ำค่ำนี้ฮะ มืดแล้วนะครับ เราขึ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองคันนะครับ พรุ่งนี้งานติดตั้งสองคันนะครับ เป็น Toyota Revo และ Toyota Vigo ฮะ โอเคนะครับ เริ่มที่ Toyota Revo กันก่อนเลยนะครับ Revo คันนี้แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ฮะ หกหกสี่สี่นะครับ นี่ครับ ได้ไฟทุกจุด มีอะคริลิกเก็บงานทุกจุดเลยนะครับ แบบนี้ฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ หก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 สี่สี่ ขับด้วยกาเทีย จี ที สี่หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ฮะ ตัวเก่งของเรารับประกัน หนึ่ง ปีเลยนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี แอม เจ็ด แบนด์ Platinum X เจ็ดสามเจ็ด ฮะแผงหลังในเซตนี้เป็น หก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 สี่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  ฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีดำนะครับ เลือกใช้ไฟวงใหญ่ไอบูวงเล็กสีชมพูฮะ เข้ากันเข้ากันกับสีหนังจริงๆเลยนะครับ สวยงาม ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ยังคงเป็นสีหนังและสีไฟที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะ สองสีนี้ฮะแผงหลังนะครับ ขับด้วยกาเทีย สี่หกศูนย์ นะฮะ เช่นกันกับแผงประตูนะฮะ หกหก หกหก สี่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  นะฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฟารัดนะครับ นี่ฮะ Power Amp กาเทีย อีกหนึ่งตัวฮะ ตัวใหญ่ตัวนี้ หนึ่งเก้าศูนย์จุดหนึ่ง ขับซับ สิบ นิ้ว วาย เอส เค นะฮะ เป็น สิบ นิ้วโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ในเซ็ตงบประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทฮะ ได้แบบนี้เลยนะฮะ ตู้เป็นตู้ฟาดนะครับ ไฟเป็น อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้นะฮะ ปรับสเต็ปได้นะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้รีโมทควบคุมนะฮะ นี่ฮะ แบบเร็วได้ แบบช้าได้นะครับ เลือกสีเดียวได้นะฮะ นี่ฮะ แล้วแต่เราชอบเลยนะฮะ ตัวนี้มันออโต้เลยนะครับ สามารถปรับตามเสียงดนตรีได้ด้วยนะครับ รวมถึงเร่งความสว่างนะครับ นี่ฮะ เร่งความสว่างได้นะฮะ เบา เบาแสงความสว่างได้ เร่งความสว่างได้ด้วย รวมถึงปิดผ่านรีโมทนะฮะ ออฟ นะฮะ เปิดผ่านรีโมทได้ด้วยนะฮะ เล่นกันแบบสบายๆไปเลยนะฮะใช้รีโมทควบคุมนะฮะ โอเคนะฮะเซตนี้ก็เรียบร้อยนะฮะแนะนำกันไว้นะรีวิวก่อนติดตั้งนะครับคันนี้ติดตั้งลงรถ Toyota Revo พรุ่งนี้ฮะ ติดตามชมได้เลยพรุ่งนี้สองคันฮะ battle กันเลยนะครับ สวยคนละแบบนะฮะดำแดงและดำน้ำเงินฮะ หรือบางคนเรียก แดงดำนะครับน้ำเงินดำก็ได้เหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับ ส่วน สีไฟไม่ต่างกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ